ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จัตุรัสใจกลางเมืองปรากแล้วค่ะ หรือที่เรียกว่า OldTownSquare ที่นี่เป็นใจกลางเมืองเก่าของปราก เป็นที่ตั้งของหอนาฬิกาดาราศาสตร์ รูปปั้นอนุสรณ์สถานยันฮุส โบสถ์พระแม่มารี คินสกี้พาเลส แล้วก็ศาลากลางเมืองเก่า จัตุรัสที่นี่มีอายุเป็นร้อยปีเลยค่ะ เป็นสถานที่จัดงานต่างๆ รวมถึงเป็นตลาดกลางเมือง แล้วก็เป็นจุดรวมพลของคนปราก รวมถึงนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราด้วย
พูดง่ายๆตรงนี้ก็คือใจกลางกรุงปรากนี่แหละค่ะ
โบสถ์กับจัตุรัสมันมักจะอยู่กลางเมืองเนาะ
อืมอืมใช่ถูกต้อง
กลาง center ของเมืองอะ
ถูกต้องคนเยอะเหมือนกันนะตรงนั้นเนี่ย
นี่ขนาดมาวันพฤหัสนะ คนก็เยอะเหมือนกันนะ
จริง
ซึ่งทุกคนก็อย่าลืมระวังทรัพย์สินกันด้วยนะคะ ที่นี่คนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
นี่เราถึงแล้ว เรามาทางข้างๆกัน
ใช่ นี่เลยค่ะ
นี่เหรอนาฬิกานี่เหรอ
ไม่ใช่ อีกเรือนหนึ่งได้ไหม
อ๋อ
เรือนนี้ต่างหากเล่า
โอ้ไม่ได้สูงนี่ ที่ดูทุกคนมาเหมือนมันเหมือนกับอยู่สูงสูงใช่ไหม
อ่าฮะ
อยู่แค่ตรงนี้เองเหรอ
ใช่
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนาฬิกาดาราศาสตร์ค่ะ เป็นหนึ่งในนาฬิกาดาราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และก็ยังใช้ได้อยู่จริงค่ะ มีมาประมาณ หกร้อย กว่าปีที่แล้วนู่นเลยค่ะ
ที่พื้นก็จะมีแบบเหมือนกับวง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 อยู่ใช่ไหม
อืม ใช่